อุทยานธรณีหรือ geopark เป็นหนึ่งในโปรแกรมของยูเนสโก เป็นการบริหารจัดการในพื้นที่ที่มีแหล่งธรณีวิทยาที่มีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ โดยการบริหารจัดการแบบองค์รวม ประกอบด้วยการคุ้มครองหรือการอนุรักษ์ การให้การศึกษา และการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเชื่อมโยงทุกมิติของชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ชุมชน ธรรมชาติวิทยา วัฒนธรรม และมรดกด้านอื่นๆ อุทยานธรณีโลกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ปัจจุบันมีทั้งสิ้นรวม 66 แห่ง 8 ประเทศ อุทยานธรณีโลกเหล่านี้ได้ร่วมเป็นสมาชิกของกลุ่มที่เรียกว่า เครือข่ายอุทยานธรณีโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก หรือ APGN สำหรับการประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก เป็นกิจกรรมสำคัญที่ APGN จัดขึ้นทุกๆ 2 ปี เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล ประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญด้านอุทยานธรณี ทั้งในภูมิภาคและทั่วโลก ผ่านการประชุม สัมมนาวิชาการและศึกษาดูงาน ที่ผ่านมาจัดไปแล้วทั้งสิ้น 6 ครั้ง โดยครั้งสุดท้ายจัดขึ้นที่รินจิไนลอมบอก UNESCO Global Geopark สาธารณรัฐอินโดนีเซียเมื่อปี 2562 ในคราวการประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 6 ณ สาธารณรัฐอินโดนีเซียเมื่อปี 2562 คณะกรรมการ AC APGN เห็นชอบให้อุทยานธรณีโลกสตูลเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 7 และประเทศไทยโดยคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอุทยานธรณี ที่มีนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธาน ได้รับทราบการเป็นเจ้าภาพการประชุม และมอบหมายจังหวัดสตูลเป็นหน่วยงานขอรับงบประมาณในการจัดงาน การประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 7 ในครั้งนี้ จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 4-11 กันยายน 2565 ณ โรงแรม CC Resort สถาบันราชภัฏสงขลาวิทยาเขตสตูล และอุทยานธรณีโลกสตูลจังหวัดสตูล โดยใช้ธีมงาน UNESCO Global Geoparks Building Sustainable Communities เพื่อสื่อถึงความยั่งยืนของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่อุทยานธรณีโลกของเอเชียแปซิฟิก มีหัวข้อการประชุมอาทิ การประชุมสภาอุทยานธรณีโลก การประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาเครือข่าย APGN และคณะกรรมการผู้ประสานงานเครือข่าย APGN การประชุมกรรมการบริหารเครือข่ายอุทยานธรณีโลก การบรรยายพิเศษและการประชุมวิชาการเครือข่ายอุทยานธรณีโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก การจัดนิทรรศการทางวิชาการ และการจัดแสดงสินค้าจากอุทยานธรณีโลกเอเชียแปซิฟิก การทัศนศึกษาในพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลรวม 3 เส้นทาง โดยมีเป้าหมายผู้เข้าร่วมการประชุมจำนวนทั้งสิ้น 500 คน เป็นแบบ onsite 400 ราย และออนไลน์ 100 ราย และรวมไปถึงการรับทราบการจัดการประชุมทางเว็บไซต์ และสื่อเผยแพร่ทั่วโลก สำหรับประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับจากการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเครือข่ายอุทยานธรณีโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกในครั้งนี้ แสดงถึงศักยภาพของอุทยานธรณีโลกสตูล จังหวัดสตูลและประเทศไทย ในการรองรับการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับนานาชาติ สนับสนุนให้มีการยกระดับการท่องเที่ยวของประเทศไทย สร้างความตระหนักรับรู้บริบทของประชาชนชาวไทยในเวทีโลก ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรณี ทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรมและประเพณีไทย แลกเปลี่ยนข้อมูล และให้มีเครือข่ายระหว่างประเทศที่แน่นแฟ้น ในการดำเนินงานอุทยานธรณี ซึ่งเป็นกลไกสร้างเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยว และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนอื่น ๆ ที่เชื่อมโยงอุทยานธรณีโลกให้กว้างขึ้นในมิติที่หลากหลาย ในนามของจังหวัดสตูล อุทยานธรณีโลกสตูล และกรมทรัพยากรธรณี พร้อมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนผืนทะเล 500 ล้านปี สู่ขุนคีรีที่ยิ่งใหญ่ ผูกพันกับวิถีชีวิตผู้คน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อุทยานธรณีโลกสตูล